ครับก็มา ต่อท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมไปเอามือนี้มาแล้วมาอ้าง เอาเองไหมว่า มือนี้ประสบผลสำเร็จร่ำรวยนะครับ คืออย่างนี้นะครับมือนี้มือเจ้าของมือนี้ ผม ได้รับอนุญาตจากท่านแล้วนะครับ ก็คือที่มาที่ไปคืออย่างนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบว่า ทำไมผมพูดถึงว่ามือนี้สำเร็จแล้วเชื่อถือได้ขนาดไหน คืออย่างนี้มือนี้ผมพยากรณ์ไปนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกนะครับ รู้แต่ว่าส่งลายมือมาจากต่างประเทศ แต่ก็ไม่ระบุว่าเป็นประเทศไหนนะครับ เพราะว่า ก็มีอีเมลทั่วไปนี่แหละนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านก็โอนเงินผ่านระบบ PayPal เข้ามาให้ผมดูลายมือแบบ 999 บาทแบบเต็มนะครับ ผมก็พยากรณ์ตามรูปแบบทั้งหมด ส่งเอกสาร ส่งภาพ ส่งคลิปเสียงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ วันรุ่งขึ้นผมได้รับโทรศัพท์ทางไกลจากเยอรมันนะครับ ท่านบอกว่าท่านอยู่เยอรมัน เป็นผู้หญิงท่านก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากที่พยากรณ์ให้ ท่านก็ พูด ว่าลายมือมันบอกอะไรได้ขนาดนั้นเชียวหรือ เชื่อไหมที่ผมพยากรณ์ไปเนี่ย มีความแม่นยำถึง 90-95% ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แล้ว ท่านก็ ยืนยันมาอย่างนั้น ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ผมรบกวนหน่อยนะครับ ว่าท่าน ไปทำอะไรยังไงที่ไหนผมว่ามือท่านก็เป็นมือที่ลำบากนะ แต่ว่าเป็นมือที่ลำบากประสบผลสำเร็จคำว่าลำบากก็คือมือแข็งนั่นแหละนะครับ มือที่มันต้องรับภาระรับความอดทน รับความยากลำบาก นะ ท่านก็บอกว่าใช่จริง ท่านก็เกิดเป็นคนชนบทนะครับ ทำอะไรก็เหนื่อยยากล้มลุกคลุกคลาน แต่ว่ามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าชีวิตเราจะต้องไม่ลำบากต่อไป ชีวิตเราจะต้องประสบผลสำเร็จให้ได้ ท่านคิดอย่างนั้นแล้วท่านก็ เขาเรียกว่ามีความเชื่อมีความศรัทธาขนาดนั้นก็เลยลงมือทำหลายอย่างมาก และในที่สุดนะก็ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต มันก็มีทั้งผิดทั้งถูกล้มลุกคลุกคลานนะครับ สุดท้ายก็ มีโอกาสมีช่องทางไปทำมาหากินที่เยอรมันนะครับ แล้ว <coughs> ก็ จากความรู้ความสามารถและประสบการณ์จากดวงส่งเสริมอย่างที่ผมเรียนนะครับ ว่าคนเราจะประสบผลสำเร็จได้มันต้องมาจากองค์ประกอบที่ครบก็คือ1ความขยัน มือนี้ขยันแน่นอนเพราะว่ามือแข็งหนา แล้วก็เส้นหลักๆดีมากนะครับ เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจทั้ง2มือนะครับ แต่มือขวาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ มือซ้ายดีมาก ความขยันได้ความฉลาดผ่านนะครับโชคลาภวาสนาอีก 50% เนี่ยมาเต็มๆนะครับมาเต็มๆเพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยมาจากเนินจันทร์ทั้ง2มือนะครับโดยเฉพาะยิ่งมือซ้ายเนี่ยธรรมชาติส่งมาอย่างแรงอย่างเต็มที่เลยนะครับเข้าถึงนี่เลย เนินเสาแล้วก็ปลายแตกออกเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่บอก นี่คือความสำเร็จที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับทีนี้ว่าความสำเร็จในข้อเท็จจริงท่านก็บอกว่าท่านเองก็เข้าสู่ความสำเร็จได้จริงๆนะครับมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีกิจการเป็นของตัวเองอยู่6อย่างที่ประเทศเยอรมันนะครับ มีกิจการเป็นของตัวเอง6อย่างนะครับที่อยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับมีความสำเร็จมีความร่ำรวยมีความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินเงินทองมาก นะแต่ท่านก็ยังอยากทำต่ออยู่นะครับ โอเคนะครับคือทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียของตัวเองนะครับมือนี้ก็มีข้อเสียอยู่ บางตำแหน่งเหมือนกันนะครับเนินศุกร์อย่างนี้นะครับเส้นคู่ครองเส้นชีวิตคู่อย่างนี้นะครับแล้วก็บางอย่างก็มีเรื่องของความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงด้วยเหมือนกันนะครับโอเคแหละนะครับคือทุกคนก็ มีความลับเป็นของตัวเองมีเขาเรียกว่ามีความ ในมุมหนึ่งที่เป็นมุมมืดของตัวเองอยู่ทุกคนแหละนะครับเมื่อนี้ก็มี เรื่องเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอยู่ค่อนข้างมากอีกเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันความสำเร็จต่างๆก็มีมากซึ่งบางอย่างเราก็พูดได้บางอย่างผมก็พูดกับเจ้าของมือไปได้แล้วนะครับแต่บางอย่าง เวลาผมมาพูดตรงนี้นะครับผมอาจจะพูดถึงไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยที่แต่ว่าผมขออนุญาตท่านแล้วแหละนะครับมือของท่านผมบอกว่าขออนุญาตมาเป็นกรณีศึกษาท่านยินดีนะครับ ถึงขณะเดียวกันนะครับท่านก็เขียนประวัติย่อๆเขียนความล้มเหลวความสำเร็จย่อๆของท่านมาให้ผมเป็นไฟล์เอกสารแนบไว้เช่นกันนะครับไว้เป็น backup ให้ผมเชื่อมั่นว่าผมมีข้อมูลเรื่องนี้จริงๆนะครับ โอเคนะครับก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ยืนยันว่าชีวิตของเราจะประสบผลสำเร็จได้นั้นมาจาก3องค์ประกอบหลัก ก็คือความขยันความฉลาดโอกาสความรู้ความสามารถขยัน25ฉลาด25โชคลาภวาสนา 50% มือนี้มีครบนะครับเส้นเด่นๆก็คือเส้นวาสนาช่วยทั้ง2มือเส้นอาทิตย์มือนี้เด่นมากเส้นพุธมือนี้ก็สำเร็จเด่นมากนะครับความขยันความฉลาดก็คือมือแข็งมือหนานะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าคง เป็นแนวทางนะครับสำหรับการเรียนการศึกษาได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับว่ามือสำเร็จเป็นยังไงมือไม่สำเร็จเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ